สวัสดีค่ะ ของ camping ต้องมีคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบายของเราในเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายนะคะ เวลาเราไป camping นะคะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบว่ามันมีอยู่หรือว่า ไม่รู้ว่ามันใช้แล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะนำสิ่งที่เราใช้เวลาไป camping เนี่ยก็มาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า ข้อดีข้อเสียประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เราใช้งานอยู่นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นแต่บางสถานการณ์นะคะ มันจำเป็นกับเรามากๆ อย่างเช่นเราไปในที่ที่มันไม่มีห้องน้ำเลย อย่างเงี้ยนะคะ เราจำเป็นจะต้องถ่ายหนัก นะคะ เราก็จะต้องมีเจ้าตัวนี้ ติดตัวไปด้วย แต่ก็มันก็สะดวกสำหรับคนที่มีรถ นะคะ สามารถบรรทุกไปได้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีขนาด แต่น้ำหนักนี่ไม่หนักนะคะ เบาอยู่นะคะ น้ำหนักเบา แต่ว่าเขาจะมีขนาด กินพื้นที่สักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราวัดให้ดูว่าประมาณเท่าไหร่นะ คะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในห้องน้ำพกพากันนะคะ โอเค เปิดมาก็จะเป็นมีฝารอง ฝาปิดนะคะ อันนี้คือฝารองนั่ง ด้านใน จะเป็น ถังนะคะ ถังมีฝาปิดแล้วก็มีหูหิ้ว แบบนี้นะคะ อันนี้ทำจากพลาสติกนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบานะคะ เปิดฝามานะคะ อันนี้พอเรา ถ่ายหนักถ่ายเบาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ ปิดฝา แล้วหิ้ว ไปทิ้งได้เลยนะคะ ฝาเราหิ้วไปทิ้งได้เลย นะคะ สำหรับ ท่านไหนที่อยากจะมีถังสำรองนะคะ ก็ซื้อถังสำรองเพิ่มไว้ก็ได้นะคะ จะได้มี2ชุด นะคะ อันนี้เราก็ยก ไปเทที่ห้องน้ำได้เลย นะคะ ก็จะ สะดวกเลยนะคะ ในตัวห้องน้ำพกพานะคะ ก็จะมีอีกอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งซึ่งอยู่ในชุดของห้องน้ำพกพานะคะ นั่นก็คือที่ใส่ทิชชู่นะคะ จะมีตัวล็อกอยู่ อันนี้เขาออกแบบให้สามารถถอดได้เนื่องจากมันจะได้ไม่เกะกะเวลาขนย้ายนะคะ เวลาพกพาไปไหน ก็คือวิธีการเราก็ใส่ ไปในช่องล็อกนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาทิชชู่ใส่ลงไป มันจะมีแท่นสำหรับใส่ทิชชู่อยู่แบบนี้นะคะ อันนี้คือแท่นใส่ทิชชู่ นะคะ เราใช้งานเราก็ดึงทิชชู่ออกมาก็ ค่อนข้างสะดวกสบายกับเรา นะคะ เดี๋ยวเรามาดูถ่ายเบากันได้บ้างนะคะ ถ่ายเบานี่คือ หลายเพื่อนๆหลายคนก็คงมีกันเนาะนะคะ นั่นก็คือคอมฟอร์ตนะคะ อันนี้เป็นคอมฟอร์ตสำหรับ for lady นะคะสำหรับผู้หญิง สีสันก็จะสวยๆหน่อยนะคะ หัวก็จะแตกต่างไป จากคอมฟอร์ตผู้ชายนะคะ อันนี้ มีติดพกพาไว้ นะคะ เวลาไปแคมป์ ก็จะดีมากนะคะ เพราะว่าบางกรณีบางกลางคืนเราจะได้ ไม่ต้องเดินไปห้องน้ำไกลๆนะคะ วิวสวยๆมักจะมา ด้วยความไกลนะคะ ก็คือมันจะไกลห้องน้ำเราก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆถ้าพกพาอันนี้ไว้ก็จะสะดวกมากๆนะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะ หยิบติดมือไปด้วยนะคะ เวลาไปแคมป์ นะคะ ควรมีนะคะตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ อันนี้ อยู่ในถุงอย่างดีเลยสวยงาม อันนี้สำหรับผู้หญิงเหมือนกันนะคะ ขออนุญาตเข้าข้างผู้หญิงนิดนึงเพราะว่า ตัวเราเป็นผู้หญิงนะคะ เวลาไปแคมป์ก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เรานิดนึงนะคะ อันนี้จะอยู่ในถุงนะคะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูว่ามันเป็นอะไรนะคะ อันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ เป็นหัว เหมือนกันนะคะ เป็นหัว สำหรับถ่ายเบานะคะ สำหรับถ่ายเบา ปลายอีกด้านหนึ่งเอาไว้เสียบ ไว้ใช้กับขวดน้ำนะคะ เราสามารถใช้กับขวดน้ำ เป็นหัวต่อนะคะ เราเอาขวดน้ำ มาเสียบใส่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เบาๆได้เลย ใส่ขวด ใช้เสร็จก็ ปิดฝาขวดนะคะ เช้าเดินไปทิ้งก็ได้ นะคะ ก็เห็นว่ามันค่อนข้างจะสะดวกนะคะ ใช้เสร็จทำความสะอาดเสร็จเราก็ ใส่เข้าไปใน นี้ได้เลยนะคะ ใส่ถุงเก็บไว้ อันนี้ก็มีไว้ ก็ไม่เสียหลายนะคะ เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดนะคะ พกพาง่าย นะคะ จะช่วยอำนวยความสะดวกเราเวลาเราปวด ปัสสาวะกลางคืนกลางค่ำมืดๆดึกๆดื่นๆไม่ควรเดินไกลๆนะคะ เดี๋ยวโดนงูเงี้ยวกัดเอา นะคะ เรามีตัวนี้ติดพกติดรถไว้ติดเป้เราไว้นะคะ ก็จะสะดวกมากๆ อันนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่อยากแนะนำนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์ เกี่ยวกับการขับถ่ายเวลาไปแคมป์นะคะ จากการใช้งานห้องน้ำพกพานะคะ เราคิดว่า ข้อเสียของเขาน่าจะเป็นเรื่องขนาดอย่างเดียวอะค่ะ ที่ว่ามีขนาด ค่อนข้างใหญ่แล้วมันจะกินพื้นที่สำหรับขนสัมภาระของเรา นะคะ แต่สำหรับสายขนสายแบกแล้วก็สายแบบ เที่ยวแบบสะดวกสบายหน่อย นะคะ ก็ น่าจะไม่มีปัญหานะคะ สามารถ กันพื้นที่ตรงนี้เอาไว้สำหรับใส่ห้องน้ำพกพาได้ นะคะ ส่วน คอมฟอร์ตทั้งสองแบบที่เราแนะนำไปนะคะ เนื่องจากเขามีขนาดเล็กและน้ำหนักเบานะคะ ก็แนะนำว่าควรจะมีติด เป้ติดรถพกพาไปด้วยนะคะ เวลาเราไปออกแคมป์นะคะ เพื่อความสะดวก นะคะ เวลาเข้าห้องน้ำในตอนกลางคืน หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่อง เดินไม่ค่อยไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยได้มากนะคะ แนะนำค่ะ นะคะ ทีนี้ตัวอันนี้ค่ะ เราจะมีถุง ที่เราใช้อยู่คือเราใช้ถุงอีเกียเนี่ยนะคะ มันใหญ่ดีแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยแล้วเราก็พก เดี๋ยวเราขอถอด เจ้านี้ออกก่อนนะคะ ที่ใส่ทิชชู่ เนี่ยค่ะ เราจับเขาใส่ มีเสียงแทรกนะคะ น้องหมาที่บ้านมะพร้าวนะคะเห่าอะไรไม่รู้มันจัง เราจะใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็หิ้วขึ้นรถ นะคะ สำหรับเพื่อนๆอาจจะ ทำถุงพิเศษ สำหรับใส่โดยเฉพาะก็ได้แล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านนะคะ ว่าจะคิดยังไง แต่ของเราก็ประมาณนี้ก็คือใส่ถุงอีเกีย นะคะ สำหรับเต็นท์ใหญ่ๆเต็นท์ครอบครัวมันจะมีพื้นที่เยอะนะคะก็สามารถเอาส้วมพกพาเนี่ยค่ะใส่ไว้ในมุมใดมุมหนึ่งของเต็นท์ก็ได้ นะคะแต่ใครที่บอกว่ามีเต็นท์เล็กๆนะคะใส่ตัวนี้ไปแล้วมันเต็มวางของไม่ได้เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมี เต็นท์สำหรับ ใส่ ส้วมพกพานะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืม ติดตามชมกันนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นว่า ช่องนี้มีคลิปดีมีสาระมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องและกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะทยอยลงให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ